เฮ้ยถ้าเราเอามาเยอะๆกว่านี้มันลองลอง สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะไปเลี้ยงปลากันนะครับไป หุย น้อง โอ้โหมาถึงก็โซยเลย กินโอ้โหตัวซี่ด้วยน้องใจเย็นครับน้องเขามาอยู่ที่บ้านเราเขาไม่มีอดอยากแน่นอนครับเราเลี้ยงดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทันไหมทันทันไหมเนี่ยอุ้ยทันนี่ครับเรามีตังครบหนึ่งร้อยบาทแล้วก็จะซื้อน้องได้มา หนึ่ง น้องจะให้ตังค์เราด้วยนะครับ ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งได้ตังค์ น้องโอ้โหหน้าซีดโอ้โหใจเย็นครับได้กินทุกคน เอาเอาเฮ้ยอย่าปล่อยอย่าปล่อยเออทัน สวย น้องดักหน้าสวยโอ้โหงับงับสวยสวยครบหนึ่งร้อยครับน้องไม้ตัวหนึ่ง อันนี้เป็นเกมเพิ่งเปิดใหม่นะครับใครบอกว่าเป็นเกมที่เก่าแล้วนะผมผมเถียงนะ <laughs> อุ้ยหน้าซีดทันทันอยู่เออจะครบหนึ่งร้อยแล้วขอขออีกเหรียญเดียว เย่น้องมาเราจะเก็บตังค์ไว้เยอะๆครับ เพื่อที่จะนี่ไงไข่ อัพไข่ ตังค์ไม่พอ ร้อยห้าสิบว่ะน้อง เออ เร็วๆโอ้โหสุดยอด สักที เฮ้ยทำไมน้อง น้องอ้วน โคตรอ้วนอ่ะดูดิ <laughs> โอ้โหตัวใหญ่มากอ่ะโอ้โหรุ่นพี่ปะเนี่ยอย่าแย่งอาหารน้องนะเรียบร้อยครับอีกแค่ครั้งเดียว อีกครั้งเดียว เรียบร้อย โอ้ หอยทากหอยทากเขาจะช่วยเราเก็บเหรียญที่เราพลาดไปนะครับ ไป ไหนมาดูครับประสิทธิภาพของน้องหอย หอยเขากินไหม หอยเอ้า อุ้ยมันเสียของรู้ไหมเนี่ยเราจะให้อาหารดักหน้าครับ แบบโซยพอดี อ้าว ตัวนี้หิวตัวนี้หิวเออดักหน้าเป็นไง รับน้องใหม่หน่อย ให้อาหาร สวย เอเลี่ยนมาว่ะ เอเลี่ยนมา เฮ้ยให้อาหารก่อน อย่าทำน้องเราอย่าทำน้อง เป็นไงเวลาเขาตายเขาจะให้เพชรเราด้วยนะครับ ดีมาก เพชรนี่คือได้เยอะมากเลยอ่ะ ดูดิเราแบบรวยเลยอ่ะอุ้ยโอ้โหน้องโคตรเยอะ น้องมาอย่าเพิ่งแย่งกันใจเย็นครับได้ทุกคนอิ่มทุกคนแน่นอนครับ โอ้โหโหรัวรัวรัวว่ะเฮ้ยตอนเราตอนเราให้อาหารน้องเราเสียกี่บาทอะ เสียห้าบาทพี่หอยพี่พี่ไม่กินหน่อยหรอ พี่หิวไหม เฮ้ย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 อุ้ยทันทันอุ้ยหน้าหน้าเขียวนะ <laughs> อดข้าวเลยหน้าเขียวเฮ้ยเดี๋ยวเราให้พี่หอยเขาทำหน้าที่บ้างครับเป็นไงดูดู น่ารักเออขอบคุณครับอันนี้คือเขาเก็บให้เราใช่ไหม นี่อัปเกรดอาหารกายวิญญา เอ้า น้องโอ้โหมัวแต่มองพี่หอย ลืมดูแลน้องอะไรวะเนี่ยเราขอโทษเราไม่ตั้งใจ เอามาใหม่คืนชีพครับไม่เป็นไร ผมสัญญาครับผมจะดูแลให้ดีกว่านี้ครับ เอเลี่ยนมา มา มาเลยน้องมาอยู่ขอบขอบน้อง ขอบขอบขอบจอ เฮ้ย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 อย่าอย่า อย่าอย่าทำน้องเราอย่าทำน้องเรา เรียบร้อย อันนี้เราจะให้อาหารได้ double อาหาร double อิ่มอิ่มละซี่อิ่มละซี่ เอาไปรัวๆเฮ้ยเสียของเนี่ยเนี่ยเสียของพี่หอยพี่หอย ไม่เป็นไรครับไข่ห้าร้อยเลยครับคือมันเยอะอะ เฮ้ยจะตาย เกือบเกือบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตื่นเต้นวะนี่มันเกมเลี้ยงปลาใช่ไหม ตื่นเต้นจัง เราจะเอ่อเพิ่มเพิ่มเป็นยานะครับนี่ไงโอ้โหสุดเลยว่ะ ยานี่ปิดช่องไปแล้วอ่ะ เฮ้ยน้องโอ้โหน้องโตโคตรไวอ่ะพอกินยาแล้วโตไวมากเลยครับ สวย มา สามสามเม็ดเลย เอาแบบให้อืดอ่ะอิ่มจนอืด มามา น้องมาเพิ่มเอาน้องมาเพิ่มครับรัวๆน้องน้องหน้าเขียวแล้ว เฮ้ยน้องเขียวโอ้โหหน้าเขียวอย่างเยอะเอเลี่ยนมามาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มามา ฝั่งไหนเขาจะมาฝั่งไหน ฮะ ป่าไม่โดนหรอกไม่ได้กินไม่ได้กินแน่นอนขอเพชรครับขอบคุณ ได้เรียบร้อยครับเหลือไข่อีกครั้งเดียวครับ จะเต็มฟองแล้ว น้องอย่าเพิ่งหน้าเขียวนะ เราจะดูแลดูแลให้ดีที่สุด น้องจะไม่หิวแน่นอนครับ มาอีกห้าร้อย ต่อไปครั้งสุดท้ายครับขอครั้งสุดท้ายห้าร้อย ห้าร้อยสุดท้ายน้องมาจัดมา เดี๋ยวเอ่อเหรียญสุดท้ายเราให้พี่หอยพี่หอยเก็บ พี่หอยครับเก็บครับ เราจะปล่อยให้พี่หอยเก็บนะครับ ช้ามันช้าเลยพี่หอยเก็บเหรียญสุดท้ายสวย โอ้ อุ้ยตัวนี้เขาจะให้ไข่มุกเรานะครับ นี่ครับเขาอยู่ตรงนี้ครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งหน้าเขียวใจเย็นครับ มา น้องอย่าแย่งกัน <laughs> อย่าตีกันนะ ได้ทุกคนครับพี่ไข่มุก กินไหม ไม่กิน เฮ้ย มาครับอุ้ยนี่ครับไข่มุกครับ หู น้องมาอีกสามตัวมา เออ มาให้เต็มมาให้เต็ม เราไม่งกครับ กินกันเข้าไปเอเลี่ยนมาเราจะให้พวกน้องๆมาหลบอยู่ตรงขอบๆนะครับจะได้ปลอดภัยนะแต่ถ้าเอเลี่ยนเข้ามาตรงขอบก็ก็หายหมด <laughs> น้องหายหมดอ่ะ เฮ้ยให้ไข่มุกแล้ว สวยมาอยู่ขอบเร็วน้องๆไปไหน เฮ้ยอย่าซนอย่าซน มามาอยู่นี่ พี่หอยหดหนี อุ้ย เรียบร้อยครับ อุ้ย เฮ้ยมีปลาหนึ่งพันบาทครับปลาตัวนี้ครับ เนาะ <laughs> ว่าแต่ดูปลาใหม่อะไรวะเนี่ย น้องเราขอโทษ ตัวใหญ่นะครับโตไวนะโตไว โตไวครับ เงินไหลมาเทมา ไข่มุกไข่มุกครับไข่มุกไวๆครับ เรารออยู่นะครับปลามาครับเออยิ่งซื้อเยอะยิ่งได้ตังค์เยอะนะครับเอาตังค์ซื้อตังค์เอาตังค์ซื้อตังค์ ขออีกสามร้อย ซื้อเลยสามเม็ดครับสามเม็ดจะไม่มีน้องตัวไหนตายอีกเด็ดขาดครับแน่นอน ไข่มุกมาสวยห้าร้อยแล้วว่ะ ขอขอห้าเม็ดเลย เฮ้ยมันมันเมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ย มันมีเป็นเจ็ดแปดเก้าสิบเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเอเลี่ยนมาแล้ว พี่ครับใจเย็นใจเย็นตรงไหนตรงไหนมามาอย่าทำน้องเรา หมาไม่โดนหรอกไม่ได้กินไม่กินหิวหิวมาจากไหนหืมหืม โอ้โหอย่างเยอะอย่างเยอะ โอ้โห เหมือนได้ปลดปล่อยอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองซื้อปลาหนึ่งพันบาทนะครับ เรียบร้อย ถ้าจะไม่ผิดตัวนี้เขาจะกิน กินลูกปลานะครับกินปลาตัวน้อยนะครับดูนะ อย่า <laughs> เอามาปุ๊บตายเลยคือแบบโดนกินเลยอ่ะโดนกินทันที ดูครับดูครับ ขอดูน้องดูน้องตัวนี้ไว้นะครับเขาจะโดนเป็นเหยื่อของปลาหนึ่งพันบาทนะครับเฮ้ยน้อง น้องระวังตัว เขาว่ายไปแล้วน้อง น้อง มันไงไงเสียงเสียงโอ้โหไข่นี่สองพันเลยอ่ะ มันเยอะขึ้นทุกทีเลยนะเนี่ย ไป โอ้โหตังหมดหมดตุดเฮ้ยแต่เราเราได้ตังไวมากนะครับเวลาเรามีปลาเยอะๆเนี่ย ถ้าเราเรายิ่งมีปลาเยอะยิ่งได้ตังเยอะใช่ไหมโอ้ น่าน่าซีดน่าซีดเออ เอเลี่ยนมาเอเลี่ยนมาเฮ้ยอย่าอย่าน้องอ้าวโอ้โหน้องเกือบจะว่ายไปหาเขาทำไมล่ะ โอ้โหยิ่งมีปลาเยอะยิ่งได้ตังค์เยอะเพราะฉะนั้น ยังไม่พอยังไม่พอมาอีกหูหู น้องน้องอย่าเพิ่งแย่งกันน้องน้องจะตายน้อง <laughs> น้องใจเย็นน้องครับหน้าเขียวกันเป็นแถบโตไวนะโตไวเงินมาไหลมาเทมา ไหลมาเทมา เอาเงินมาให้เยอะๆนะ อุ้ยแป๊บเดียว ต้องให้น้องโตครับถึงจะได้ตังค์เยอะนะครับน้องอย่าแย่งกันกินต่อแถวกันดิ เฮ้ยต่อแถว โอ้โหอัพอัพรัวๆโอ้โหตังรัวๆพี่หอยพี่หอยเก็บไม่ทันครับ <laughs> พี่หอยนี่บ่นเลยทำไมมาเยอะขนาดนี้วะเราช่วยเก็บครับอุ้ยน่าซีดน่าซีด กินกินเยอะๆกินเยอะอัพโอ้โหแม็กโอ้โหเต็มเลยว่ะ ยานี่ปล่อยเต็มเลยครับปล่อยได้สุดสิบสุดยอด โอ้โหโอ้โหอย่างเยอะโอ้โหรวยรวยมามามาปลาน้อยมามาน้องน้องมา นาซีนาซีกันไปแถวครับสองพันสองพันสองพันเถอะโอ้โหมามาเลยเอเลี่ยน น้องสักตัวจะปลอดภัยทุกตัวบอกเลยไม่มีใครตายสักตัว ไม่มีใครตายไม่มีใครตายแน่นอนครับ น้องน้องอย่าว่ายไปอุ้ยเกือบเกือบ มาสองพันแล้วว่ะ พันสุดท้ายครับพันสุดท้าย จะครบแล้ว เราจะหมด หมดเวรหมดกรรม <laughs> หมดเวรหมดกรรม อีกนิดเดียวพี่หอยช่วยเก็บหน่อยพี่หอย เฮ้ยถ้าเราเอามาเยอะๆกว่านี้มันลองลอง ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ มาครับมาครับไม่ต้องแย่งกันครับเดี๋ยวผมให้กินทุกคนครับ ปืนปืนปืนเอาปืนมา อัพปืนนะปืนแบบ ยิงแรงขึ้น เอเลี่ยนคือมาแป๊บเดียวคือตายครับไม่ได้กินน้องแล้วหรอก นะ เฮ้ยปลาปลาตัวนี้คือมีอยู่ตัวเดียวอ่ะเราเราต้องการเยอะกว่านี้ว่ะ มาใหม่ตัวหนึ่งใหม่ตัวหนึ่ง เรารวยครับไม่เป็นไรครับโอ้โหเมื่อกี้เพชรหายไปกับตา พี่หอยทำหน้าที่หน่อยครับพี่ พี่หอยบอกโอ้ยกูมีอยู่ตัวเดียว โอ้สามพันแล้วว่ะอัพปืนอัพปืนโอ้ยปืนเลยวะเนี่ยปืนหรือยาน เฮ้ยมาแล้วมาเลยจะได้ทดสอบปืนใหม่ครับไม่เป็นไร อ่ะ น้องน้องอย่าตายน้องน้องเออเฮ้ยโคตรแรงอ่ะ อัพโอ้โหอัพอีกโอ้โหโอ้โห อะไรวะนะปืนฉีดน้ำหรืออะไรวะ เฮ้ยน้องตายน้องตัวไหนเนี่ยผมยังหาไม่เจอเลยว่ะตัวไหนตายอ่ะ อย่างเยอะอ่ะ อัพปืนโอ้โหนี่มันยานจะชัดมันมันไม่ใช่ปืนแล้วครับแบบนี้ผมจะเอาปืนขั้นสุดท้ายครับ เฮ้ยพี่โหดพี่โหดอย่าเพิ่งตายครับพี่โหดมามาเพิ่มไม่เป็นไรมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็นไงอ่ะจนเลย เหลือเจ็ดร้อยพันหนึ่งแล้วอัพปืนอุ้ยปืนอะไรวะเนี่ยปืนปากกา โอ้โหโอ้โหสุดยอดผมกดเมาส์รัวๆครับเมื่อยแขนว่ะตอนนี้ผมเมื่อยแขนมากเลยครับ อัพปืนโอ้โหปืนมันยังมีอีกโอ้ยเมื่อไหร่จะเต็มวะเนี่ยเหนื่อยท้อท้อโอ้โหมันยังมีอีกอันนี้คือแม็กแล้วใช่ไหม นี่คือที่สุดแล้ว สุด มาเอเลี่ยนมา ไม่กลัวบอกเลยไม่กลัวไม่กลัวมา ไม่กลัวเก็บไม่ทันแล้วตอนนี้ผมเก็บไม่ทันแล้วครับ มา สองสองจึกตายผมว่าสองจึกตายว่ะ สองจึกพอ จึกโอ้โห เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะครับ สองสามจึกแค่นั้นตายครับเป็นไงล่ะ ความแรงของปืนขั้นแม็กครับ ไม่มีใครสู้ปืนอันแรงกล้าของเราได้นะครับเราน้องปลาเขาช่วยกัดนะครับเมื่อกี้นะครับน้องปลาตอนนี้เขาเออเขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไรกันเอาไข่ไปครับ เฮ้ยปลาเข็มว่ะน้องเข็มเขาจะช่วยจัดการเอเลี่ยนนะครับเอาไว้ครั้งหน้าครับเดี๋ยววันนี้ผมขอพักก่อนครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับเดี๋ยวมาเล่นน้องน้องปลาเข็มให้ดูนะครับบ๊ายบาย